ว้าว พี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งแม่นว่าน้ำตก บ่แม่นน้ำตกติพี่น้อง เป็นเขื่อน เขื่อนเพิ่น เขื่อนอยู่บ้านเหล่าเนาะ บ้านเหล่า ครัวบ้านเหล่าใหญ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย น้ำไหลต้องบอกว่า เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนมันตกเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา กราบทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย บ่าวลีเดินทางเข้ามาบ้านเหล่ามื้อนี้เนาะ บ่าวลีมาเปิดคลิปอยู่น้ำตกแห่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ทางเข้านี่แหละเนาะ บ่แม่นน้ำตกติ เขื่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวลีเข้ามาน่ะ เยี่ยมเบิ่งน้องมิกก่อนเนาะ ที่อันว่าน้องสาวหล้าน้องแตหั่นแหละเนาะ ที่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นย้ายมาอยู่บ้านใหม่ของอันน่ะแม่ใหม่เพิ่นว่าซั่นเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวลีเดินทางเข้ามา มาคนเดียวมื้อนี้พี่น้อง มาตอนบ่ายๆ เนาะ กับอันน่ะเพิ่นว่ามีผู้ทุกข์ผู้ยากอยู่ว่าซั่นอยู่ในบ้านเนาะ อยากให้เพิ่นพาไปเบิ่ง บ่าวลีสิไปสัมภาษณ์ผู้เพิ่นขาดแคลนข้าวน้ำว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวอันดับแรกบ่าวลีสิไปเยี่ยมเบิ่งน้องเพิ่นก่อน แล้วก็สิให้ทางแม่เพิ่นพาไปเยี่ยมไปยามไปสัมภาษณ์ผู้ทุกข์ผู้ยากในบ้านเพิ่น คือว่ายังบ่เคยมีไผมาสัมภาษณ์ลาวว่าหั่นนะ ก็เดี๋ยวบ่าวลีสิเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องติดตามนำกันพี่น้องเอ้ย บ่าวลีเดินทางมาผู้เดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ข้ามไปฝั่งไทยนำเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าเพิ่นข้ามไปเอาน้องฟ้าข้ามไปมุกดาหารเพื่อไปรักษาโตพี่น้องเอ้ย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานเฮาเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ ไป เอาละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นนำกันเนาะ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อน ตอนนี้ก็ตอนบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย โดย น้ำตกมื้อนี้ก็คักอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย มานั่งอาบนี่แต่สิคักเนาะ ถ้ามันบ่ไหล <laughs> โดย ไปพี่น้องเอ้ย ไปขึ้นไป บ่าวลีจอดรถไว้นี่ อยู่ฮิมทาง จักสิแม่นอยู่ไสเฮือนลาวก็บ่เคยมาจักเทื่อ เดี๋ยวบ่าวลีสิโทรถามลาวก่อนพี่น้องเอ้ย โดย ปาพี่น้อง พอดีพ่อน้องแตเพิ่นออกมาลัดเอาบ่าวลีอยู่เนาะ ผู้ทางหน้าผู้ โอ้ ทางนี่กะดีถ้าว่ามันแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> แสดงว่าฝนบ่ได้ตกบ่เมื่อคืนนี้แนวใดอันนี้เนาะ ถ้าฝนตกนี่บะ บ่าวลีคิดว่าเข้ามานี่ลำบากเติบอยู่เด้นี่ อ๋อ เจ้าสลกสกจิกผู้พี่น้องเอ้ย โดย เข้ามาเป็นเทื่อแรกได้เนาะ บ่ฮู้ว่าทีมงานเฮามีคนเคยเข้ามาแล้วบ่ บ้านแม่ใหม่ของน้องแตพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้บ่าวลีมาเบิ่งถึงบ้านเลย เพื่อเทื่อหน้าเทื่อในอยากมาเยี่ยมมายามจุมลาวหั่นนะ ก็เอามาพี่น้องเอ้ย ได้มีโอกาสเข้ามา เดินทางมาคนเดียวมื้อนี้ หั่นเด้ ลาวอยู่หั่นเด้ จอดเทรลเลอร์อยู่ โอเค ใสอยู่ใสเด้เฮือนบาดนี้ สบายดี ใส่ <laughs> อยู่ไสอยู่ไส ป้าป้าป้าตรงไปรถเจ้าน่ะ แม่นรถน้องไล่บ่เบิ่งคือๆอยู่ พี่น้อง ข้าวกล้าเพิ่นงามแท้เด้พี่น้องทางนี้ก็ได้ หม่องงามหม่องบ่เหลืองๆเนาะพี่ทางที่เพิ่นงามทางนี้ โดย ใส่อยู่ไสอยู่ไส มันนี่บ่ อันเด้มีกระตูบอยู่พี่น้องเอ้ย คนกลุ่มๆอยู่นี่ เดี๋ยว ไปหาหม่องจอดรถไว้ก่อน เป็นเฮือนอันนี้ธรรมดานี่เราก็ได้ เดี๋ยวเด้อ มีเด็กน้อยนำหั่นน่ะ มีน้องน้อยเพิ่นนำได้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้ย เป็นเด็กน้อยนำอยู่ในหันใส่เบิ่งหาขนมก่อนบ่ลีก็ได้ คือติดไปสั่งมา ขนมไปให้น้องน้อยเพิ่นกินก่อน โอ้อุดมสมบูรณ์คักอยู่อันนี้เนาะเฮือนเราก็ได้พี่น้องเอ้ย โดยเดี๋ยวก่อนอยู่ไกลโพด <laughs> โอ้ย ผู้ใดก็สิมาเป็นตาแพงแท้อันนี้ฮะ มาละ สบายดีนะ สบายดีฮัม สบายดีงามๆใช้นมมือแหละสบายดีงามๆนะนมมืองามๆดู
สวัสดี
พี่น้องเอ้ย สิไปใช้นี่บ่กินบ่นี่ขนมนี่กินบ่ขนมนี่ กินกันนั่งคุยนำกันพี่พาไปใช้ <laughs> พี่น้องเอ้ยให้นั่งลงนี่นั่งลงนี่นั่งลงนั่งลงนี่นั่งลงนี่อันนั้นว่าสิถามนี่ นั่งลงไปสิเอาขนมให้กินนี่
ไว้มานั่งสิไว้
<laughs> พี่น้องเอ้ย เป็นแต่แพงแท้คือมีแต่ผู้งามๆแท้นี่ บ่ว่านะ
ปูลงไปสระพ่อเพิ่น
โดยบ่เป็นหยังเจ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังใช้อยู่ร่วมกันจักคนอันนี้
มีเงินนี้
โดยมีแค่นี้บ่
มี สามคนอยู่ที่ครับ หมอมิกนี่แหละเอามาอยู่ที่นั่น
อันนั้นน้องแต่บ่ได้มานำบ่ซะ
มามือนั้นเมื่อเช้านี้
โอ้น้องมิกอยู่หันบ่ลีบ่ได้เห็นเลยพี่น้องเอ้ย
เด้น้อง
มานำกันแต่ว่านี่
แต่ว่าให้เจ้ามาฝากเจ้าเบิ่งอยู่พี่ก่อน
แม่
พระเบิ่งก็เสียเว้นเลย
คันมันเป็น โบสถ์ไทยจากเมื่อกัน
สิเลี้ยงอยู่พี่เลย
เลี้ยงอยู่พี่เลย
ลูกหลานเนาะบักหำชื่อหยังหำมานี่
เบิด
ตาชื่อหยังล่ะ
กวิน
อันนี้หลานเจ้าบ่
แม่น
พ่ออันเดี๋ยวเบิ่งแล้วว่าสิซะพ่อแม่เจ้าไปไสซะ
พ่อแม่ไปงานเห็นบ่ได้
พ่อแม่ไปงาน
ไปงานอยู่ไส
งานลิคอน
งานลิคอน
ในนิคอนอยู่เซโนอ๋อแล้วเพิ่นเลิกเพิ่นก็มาบ่
แม่น
แม่อยู่ในงานกองพ่อเลยอยู่เฮือน
ฮะ
พ่ออยู่เฮือน
งานอันนั้นแม่พ่อเลยอยู่เฮือน
เออเอาห้ามขนมนี่กินบ่ขนมนี่
ทุญาแม่ทุญาก่อนว่า
อ่ะนะคนละถุงอ่ะ พี่น้องเอ้ย บ่มีไปสั่งมาฝากนะบ่าวก็ได้อันเจ้าชื่อหยังก็
ชื่อกวิน
ชื่อกวินจักปีแล้วหำ
5 ปี
5 ปี
5 ปี อันผู้นี้ได้สนางเจ้าชื่อหยังนะ
ชื่อหนูลิน
ฮะเจ้าชื่อหยัง
ชื่อหนูลิน
หนูลิน
น้ำลิน
น้ำลินบ่แม่นน้ำไหลบ่น้ำลิน <laughs> เจ้าจักปีแล้วล่ะ
3 ปีใช่เหรอ
3 ปี
3 ปีโอ้เป็นแต่เพลงอันอ้ายน้องกันบ่อันนี้
แม่น
ผู้นี้เป็นอ้าย
แม่น
ผู้นี้เป็นน้อง
แม่น
หลานผู้เป็นพ่อหรือเป็นแม่เป็นลูกเจ้า
น้องลูกน้องสาว
อ๋อลูกน้องสาวบ่อันนี้หั่นเพิ่นอยู่นำกันนี่บ่หรือแนวใด
แม่น
อันนี้เฮือนดินนี่
เฮือนดินนี่ก็แม่นเฮือนเพิ่นน่ะบ่ทันแล้ว
เอาเพิ่นมาลิ้นน้ำซื่อ
มาลิ้นน้ำตะเวนมาอยู่น้ำลูกน้ำป้าอยู่นี่
พี่น้อง
อย่าได้สิได้เอง
เป็นกันเป็นกันบ่าวเฮือนะฮะเป็นกัน เป็นกันใช่แล้วบ่าวเฮือน้องมิกเด้บ่าวมาเฮือน้องมิกเด้
กินน้ำกันนี่แหละกินน้ำกันนี่กับแม่ตู้นี่เด้ออีอันบักหามกินข้าวกับยังหำมานี่
บ่ได้กินกบใช่ละ
กินกบ
กินกบผู้ใดไปหากบ
ถือ
ชื่อเอา พี่น้องเอ้ยบ้านเราบ่อันนี้อันแม่
แม่น
บ่ลีมันมีสองอันบ้านที่ผ่านมาหั่นเด้ซะ
วันโพนนคูนโนนวิไลโนวิไลละโพนนคูน
บ้านทางเขาคุณละบ้านเล่าอันนั้นเล่าสุริยะ
โอ้มีหลายซอกแซกแท้เนาะงงอยู่เด้อันนี้โอ้อยู่นี่ล่ะเป็นบ้านเราใหญ่อันนี้
แม่น เขาชุดคนละบ้านแม่
ชุดไปอีกมีเป็นไปชุดไปเป็นบ้านเมธ
แม่น
พี่น้องเอ้ยบ่หามแก้กินรถหามไปแก้กินรถเด้อฮะ <laughs> เบิ่งไม่ละบ่าเบิ่งชุมเจ้าก็อันเป็นดินเจ้าเบิดบ่อันนี้อันเอ้ย
แม่
โอ้ก็กว้างขวางคักอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็น
อันนั้นของพระเฒ่าแม่ในเท่าน้องเอ้ยในเท่าอ้อมโหนี่แหละ
ท่ออ้อมหัวนี่บ่
แม่
งามงามงามคักอยู่อันนี้พี่น้องเอ้ยเป็นมูลของเจ้าเองของเจ้าเองเลยเนาะรถไถนี่ก็แม่น
ลูกไข่ของเก่าของพ่อ
ใช้เบิ่งใช้เบิ่งขอโทษเด้อต่ำนี่ตารางเฮือนแล้ววะนี่เฮือนแล้ววะ
แม่นเฮิรนกันนั่นนี่เลย
เบิ่งขอโทษเด้อขอโทษดึงข้อเสือจำมันนะ เอ้เบิ่งใช้น้องมิกเป็นได้ไดเบิ่งฮะเพิ่นนอนบ่
นอนอาบน้ำก็นอน
อันนั้นละนอนน้องมิกค่ะ
โอ้ยเนาะอันนี้ก็ <laughs> มีแต่ขี้ดินแท้ <laughs> พุ่นน่ะเอ้ย
แป๊วแป๊ว
เสียงดังนะห้ามเด้อน้องตื่นนะฮะ นอนคักแท้มาแต่มื้อใดอันนี้
วาน
มาบ้านนี่
มามื้อวานนี้
แม่น
พี่น้องเอ้ยเพิ่นไข้ขึ้นแล้วบ่ไข้
อืม
ไข่แล้ว
อยู่
กินข้าวกินหยังแล้ว
เออ
ว่าหันแน่แล้วนะ
เจ้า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 
กับเอ็ดงมง่ายเอาเด้มาพ่อแม่แต่พี่เอ็ดเอาเด้ไอ้ตัดไอ้วายเอาเพิ่นนะ
โดยงมงายไป
เออ
<laughs> เอ้ยบ่เป็นหยังฮอดมื้อเพิ่นสิเซาเพิ่นก็เซาแหละเนาะ
แม่น
น้องแต่น่ะหาก็เมื่อเช้านี้
แม่น
เช้านี้
เพิ่นนอนพี่พ่อหรือจั่งใด
นอน
นอนพี่คืนหนึ่ง
นอนพี่
แม่น
กันว่าตามเพิ่นมีให้มีแอมีไอ้นั้นน่ะแม่เชเว้นอยู่พี่เลยมีเหเมื่อยำเอ้ยน้ำพี่เคยนะ
อืม
พ่อก็จะได้เว้นเอ้ยทั้งพี่ก็จะได้เว้นอยู่พี่
เออ <laughs> ความหมายแล้วคือถ้าเพิ่นบ่ให้หาเอื้อยอยู่พุ่นน่ะสิเอาเลี้ยงนำอยู่พี่เลย ให้อยู่นำพ่อพี่เลยบ่
แม่น
เออ บ่ห้าม เพิ่นมีสองคนนี่บ่อันผู้หลานนี่ก็ได้
เออ
โตผู้อันนี้เฮือนเพิ่นติ บ่เดินจะคือกว้างแท้หำ
แม่น
ผู้แม่นเบิดเลยบ่เดินเพิ่นฮะ
แม่นเมื่อละเดินของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
ป๊าโธ่แบ่งให้ตาบ่าวนี่กว่าจักตอด ปั่นกันแหน่คือเดินกว้างแท้ปุ๊ อะปุ๊พี่น้องเอ้ย แต่เฮือนเราก็ยังบ่แล้วเนาะหากระโบกบ่
แม่น
หากะเฮ็ดหากระโบกแล้วพี่น้องเอ้ย ดูนี่กำลังสิเฮ็ดหยังได้กินอันนี้
ว่าสิต้มกินแรงนั่นแหละมาแล้ว
<laughs> หน่อไม้ <laughs> หน่อไม้ไล่ไปหาอยู่ไสเอ่ยนี่
นะดอกน้ำมันนี่ละแค่เดินนะ
โอ้หน่อไม้ไล่อยู่นี่ก็มีเนาะนี่เนาะ
แม่น
มีห้องน้ำคักแน่พี่น้องเอ้ย หม้องเราอยู่ เฮือนก็แม่นเถียงนาก็แม่นเนาะ
แม่น
อยู่นำกันนี่เลย เป็นฝากระจาดพี่น้องเอ้ย
แม่เออน่ะของมันไม่มีผู้พาเอ็ดพาช้างกันนั่นนี่ล่ะก็ได้ผู้ไอ้พาช้างกันยังบ่
ยังดีเท่าว่ามีดินเนาะดินเป็นของตัวเองก็ใครอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น เพิ่นก็จ้างหมู่เอ็ดหมู่นั้นเฮอตะกี้ก็ดิหมู่ทบ้านช่วย
ตะกี้หั่นบ่แต่คราวตะกี้พุ่นติ
แม่น เอ็ดได้10 กว่าปีแล้วจ้างคนเช่าคนจ้างกับแม่นนั่นก็แม่นหมู่ช่วยเฮ็ดเฮอมันแล้ว
โดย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 พี่น้องเอ้ยและอันน่ะเคยมีคนเข้ามาเยี่ยมอยู่บ่
บ่
ยังบ่เคยมีไผมาถ่ายจักเทื่อบ่
แกะจริง
แสดงว่าบ่ลีมาเทื่อแรกซะเนาะ อันน่ะทางเส้นนี้มันทะลุไปฮอดไสอันนี้
ฮอดมาแม่
ทางนี้ออกบันแมดแล้วก็ออกนักเก่ง
อ๋อ
โอ้ทะลุไปนาเก่งพุ่นอีกบ่อันนี้
แม่น
นาโพนาเก่งหั่นบ่
แม่น
อ๋อไปพุ่นได้เนาะ
ได้ยามแลยามนี้ล่ะไปยะ
โอ้
อ่ะ
ยาม
ลำบากอยู่เดะพี่น้องเอ้ย
ลุง ลุงก็วินเลยนะ
นี่ทางอย่างเงี้ย
แสดงว่าฝนบ่ได้ตกบ่เมื่อคืนนี่
ทุกโอ้ยบ่แห้งนะพอแดด
ตกก็บ่แห้ง
อืมๆถ้าฝนตกคือสิมาบ่ได้ดอกเราเบิ่ง
มันตกทางเนี้ย
แก้ว
<laughs>
ก็ตกแรงสบายทาง
โดยโดยโดย มันถือว่ามันก็แห้งคักอยู่ โดยโดยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ชุมเจ้าอันน่ะแต่ละมื้อนี่ก็เฮ็ดพากันเฮ็ดอยู่แนวใดใช้คือว่าเฮ็ดถ่านเฮ็ดถ่านอยู่ไส
เด้เราเตาถ่านเนาะ
โทษ ควรผม
โอ้อันอยู่พู้อยู่ในพู้
เออ
โอ้ไปเฮ็ดอยู่เดินเดินน้องบ่น่ะ
เดินพอเท่าไม่เท่า
ไปเฮ็ดอยู่เดินพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เออๆๆพี่น้องเอ้ย พากันเฮ็ดถ่านอยู่พู้ เฮ็ดถ่านขายบ่
แม่นค่ะอะไรยังได้โพดได้เพิ่นเฮาเหมาะมันนั้นน่ะ
อืมพอขายถ่านนี่ได้พอได้ไปโรงค่าเพิ่นเบิดเท่าใดไปตรวจหั้นน่ะ
หมดไล่โลกหมดพอดีลานไป
ล้านกว่าประมาณ2,000 2,000ปลายเนาะ2,000ปลาย3,000แล้วธรรมดาพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่หำ ฮะ
ล้านหนึ่งกับ650,000
โอ้ล้านหนึ่ง600,000มันหม้อ3,000พู้นแหล้วเนาะหม้อ
แม่น
พี่น้องเอ้ยแซ่บบ่นะ เจ้าคืองามแท้เจ้าได้แนวไผ
ในแม่ใช่แล้ว
งามคือแม่บ่ <laughs> เข้าโรงเรียนอยู่บ่นี่แต่สองคนนี่
เฮาดูบ้าน
เข้าอนุบาลอยู่
แม่น
เออ2 บวก 2เท่าใดนะ อีหละ
เป็นไหม
บอกนะบ่าวดู
2 บวก 2เท่าใด
เป็นบ่
เป็น3โอ้ตาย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 แล้วแบบนี้
กันนั้นแล้วยังแม่ว่ากันแม่นอยู่เลยนะแม่จะเว้นเลงอยู่พี่เลยนั่นน้องมิกน่ะสิเยอะจังน้อยแล้วสิส่งเฮาอนุบาลปีหน้าปีหื้อแล้วสิส่งเฮาอนุบาล
เออ อื มอืมๆเพิ่นสิอยู่หรือบ่ปัญหาแค่นั้นแหละ
ว่า
แต่น้องแตก็สิให้อยู่อยู่บ่ล่ะ
ยังว่า ไม่อยู่ก็จะเป็นแล้วพ่อเอาแล้วเนาะพ่อแม่เอาเว้น
หายังเว้าโซเลกันโทรยาวหัน
เออ
ไม่ดองเพิ่นนะแม่ย่าเพิ่นทั้งนั้นน่ะเฮ้อเอาเว้นแล้วเด้อดองว่ามีเฮ้อเอามือเด้อเด้อว่ะเฮ้ยเจ้าเอาเว้นโลด
คัน บ่แอดบ่หยังแล้วก็ ใครสิเที่ยวมาเยี่ยมเอา
อืม อาๆๆๆ
เฮ้อเอาเว้นอยู่เป็นลูกเป็นเต้าเป็นลูกเต้าอยู่พ้นโลกดอง
ผู้นี้ก็ลูกเจ้าแหล้วเว้าง่ายๆก็ได้เนาะลูกเลา
เออแม่น อืม
น้องแต่น้องตุ๊กน้องติ๊กอยู่พุ่น
พี่น้องเอ้ย อยู่พุ่นน่ะสามคนกับน้องแตเนาะ
แม่น
ผู้ที่สี่ผู้นี้
แม่น
มีผู้หญิงเบิดเลยนะพี่น้องเอ้ยลูกเราน่ะสี่คน
พอที่ห้าแล้วลูกชายกกแล้วบ่โอยฮะ
มา ไม่เคยกินแล้ว
มีผู้ที่ห้าอีกบ่ซะ
มีห้าคนลูก
ห้าคนบ่
แม่น
อืมบ่โอยฮะ
โอ้ๆๆๆ
บ่ผู้ชายหั่น อยู่แต่หมอดอกนะอยู่เฮือน
เพิ่นอยู่แต่เพิ่นพู้นน่ะ
แม่นอยู่เฮือน บ่ได้มือแต่เฮือน
อันนี้อยากได้เพราะว่าได้ไปเลี้ยงเพาะเนาะ
แม่น
เอาไว้เลี้ยงยามพ่อเฒ่าพ่อโอและลูกทางเจ้าบ่ได้มีบ่ซะ
มี3 คน
เพิ่นอยู่ไสตอนนี้
อยู่ไทย2อยู่เฮิรนนี่ผู้หนึ่งเห็นอยู่ม.2
มีเรือนอยู่ในอีกบ่
บ่เทมากินข้าวนำพ่อนำแม่อยู่พี่ละกับมือ
บ่เพิ่นอยู่กับไผเพิ่นอยู่นำแม่เฒ่าบ่หรือแนวใด
อยู่นำแม่นี่ละหามื้อเฮาเฮ็ดแล้วมากินข้าวอยู่พี่
เอ
อยู่เฮียน
อเข้าโรงเรียนอยู่เดี๋ยวนี้
อยู่นำกัน
แม่น
แม่น
ก็มานอนอยู่พี้แหล้วติ หรือแนวใด
นอนนำน้าสาว
นอนนำเช้าในเช้าไม่มีผู้อ่อนช่วยลูก
น้าสาว ผัวเพิ่นไปเฮียนเลย ไปนอนนำน้าสาวเอาลูกช่วยเพิ่น
เออเออๆๆโดย
มันก็มีเฮาแล้วมันได้หนองมาแล้วมันมีเฮาแล้วอยู่ในหนอง
<laughs> เออ
บ่หนองมาฮอดว่านนี่ก็รีบอุ้มกันกลับไปเลยมีเฮ็ด บ่เอ้ยว่า
บ่ได้น้องแตเพิ่นยอมเพิ่นอยากให้น้องมาอยู่พี้อยู่บ่ล่ะ
จังหวะ
จังว่าแล้ว
ฟังไป
<laughs> เพิ่นสิบ่ขัดแย้งกันบ่ <laughs> อืมอืมๆ
ฟังไป
แต่ว่าพ่อนั่นแต่ผู้น้องผู้นั้นบ่มาบ่น้องตุ๊กน้องติ๊ก
พ่อแม่ อย่ามาคือกัน
อยากมาอยู่
อื
วังดำหน้าก็โทรแม่ลงเอาอยู่พ่อแม่ลงเอาอยู่
ม อาๆๆเพิ่นผัด น้องแตก็คือสิผูกพันพอสมควร กับน้องน้อยนี่ ย้านเพิ่นบ่อยากให้มาหลายแล้วบ่ลีเบิ่งตามบ่ลีเบิ่งนี่ได้
ยังว่านี่แหละฟังไว้พ่อแม่นี่
ตามเราเบิ่งได้
ก็ยังจมขึ้นฮอดอยู่
อา ย้านบ่อยากให้มาปานใดแล้วเบิ่งนี่
ว่ามีแต่ว่า เปลี่ยนกันเอาหั่นแหละ
<laughs> บัดผู้นี้ก็พอเนาะ
เมื่อ มานอน
ผู้นั้นก็เอื้อย
ขึ้นฮอดแล้วมาเอานะ
อืมอือๆๆๆๆ
มานอนพุ่นมาทางนี้ขึ้นฮอดก็ไปเอามานอนนำ
อืมๆๆ
เอาแน่นั่นแหละ
พ่อก็คิดฮอดพ่อก็อยากได้ผู้น้อยนี้
ผมมาคืนนี่ก็ไม่ได้เฮอเขานอนนี่สองแม่ครับแม่เอาไปนอนพ้นส่ง
<laughs>
เอาไปนอนน้ำคืนนี้
อยู่ไสอยู่ตูบบ่
นะนอนห้องนี่แหละ
นอนห้องนะ
อ๋อ
พ่อแม่เขานอนน้ำ พ่อแม่ก็จะได้นอนน้ำ
<laughs> อื
ทั้งปู่ทั้งย่าเพิ่นนะทางนั้นนะแม่บ่ไล่นะเฮ้ยเอาเว้นรถได้ดองโทรมาเว้นรถได้ดอง
ม อ
ป้าแต่ผู้ใหญ่ไว้ให้เขา
ื ม
ป้าจะชุมใหญ่ไว้ให้เขาว่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า
เขาใหญ่แล้ว
อย่าไปไง
มันยังน้อยเขา ผัดคือว่าเขาผัดบริชูอยู่นะ
เขาบ่คือสงสาร เขามีอยู่ชูอยู่
เขาผัดมาแต่ไปเฮ็ดเวียกแน่เขาก็ได้
อืมอาๆๆ
เฮ็ดเวียกแน่จะได้ยากน้ำน้องแน่น้องผมยังน้อย
พี่น้องเอ้ย อืมหลายคนผู้นั้นก็ได้เนาะ น้องน้องหยังก็น้อง
ตุ๊กน้องติ๊ก
น้องตุ๊กน้องติ๊กน้องช้างอีกพี่น้องหลาย
น้องมิก
น้อง
อืม
มิก
หลายคนอยู่พุ่นก็ได้ เออ
แม่เลยเยอะมาเว้นผี ก็เยอะก็มันอยู่เป็นดังไปแดนอยู่พี่ก็อยู่พี่เลย
อืม
ช่วงเฮาห่ำเฮ็ดอยู่พี่เลย
แม่นนั่นแหละ แต่ไข้แล้วอาการแล้วก็ได้เนาะทำบิดน่ะเพิ่นเป็นแนวใดก่อ เพิ่นชักบ่จะว่าตอนนั้นน่ะ
แม่น
พอบ่รีบไปเยี่ยมโรงพยาบาลมื้อนั้นก็บ่ได้ถ่ายน้องเพิ่นซ้ำมีแต่สัมภาษณ์แต่พ่อกับแม่เพิ่นซื่อๆ พี่น้องเอ้ย
ซัก
เพิ่นเนาะอยู่ชักนำน้องแตพุ่นเหรอวะ
แม่น ตอน เช้าอ่อนว่าไปพากันออกไปกินข้าวเปียกอยู่
ยับถือน้องถือน้องน้องน้อง
อิ่มแล้วก็ลบพากันลงมาอยู่เฮือน
เจ้าเจ้า
อยู่ลงมาได้อยู่เฮิงแต่ว่าซัก
พี่น้องเอ้ยจนชักแฮงแต่บ่ได้ไดอันนั้นเนาะโอ้ยนอนมันนอนลึกโพดอันนี้ บ่ค่อย <laughs> โอ้ก็ได้
นอนเลิก แห้งนะจะว่า มาฮอดห้องโกโกดเลิกโกดแล้วก็ ไม่ทันได้บ่พดโกดเลิกไม่ทันเอาสำคัญสั่งห้องโชว์ห้องอบซีลูก อยู่ห้องเด็ก
เพิ่นว่าเป็นปอดบ่เป็นหยังก็จะว่ามื้อนั้น
โปะนั้น39
ปอดบวมเพิ่นว่า
อุ้ย เออเพิ่นให้ยาให้หยังมากินอยู่บ่
อย่าเอาให้กินชักก็ยังไม่ครบหาขอมามันมีอยู่ไม่เช่าน้องหมอให้
ยาให้
ยาช่องเข็มเพิ่นเอามาให้นำ
หาสิท่าเบิ่ง
น้องสิตื่นแน่
ท่าเบิ่งนะบ่าวหนาเพิ่นมานี่สิเฮาแม่จะเอาเฮาไปชักนี่
เก็บหมดอารมณ์เด้อเจ้า
สิซักคืนนะ
เออๆมันยังก็ห้าม <laughs> เว้าผู้ไทยเว้าผู้ไทยบ่อยู่พี่น่ะ
แม่น
เออ บ่ห้ามผ้าน่ะเพิ่นเว้าได้ใด
ว่าแล้วเลยลาผานะ
ผ้าน่ะเอิ้นได้ใดผู้ไทยภาษาผู้ไทยน่ะ
เพิ่นว่าในได้
นั่นน่ะผ้ามีดน่ะผ้าน่ะ
เพิ่นว่าในได้ผ้าไทยไอ้ผ้าพันน่ะ
บอกนะบ่าวดู
ลุงพันน่ะ
พาพันสิเด้อ
เพิ่นผ้าคือกันบ่
ป่าว่า
พาพันนะ
ผ้าพัน ศาสตร์นี่ได้ใช้เอิ้นได้ใดนะ
จับ
เชิดบ่
จับปู
สัตว์ปู เสียงม่วนแซ่บ เมื่อบ่มาอยู่นำน่ะบ่าวปะ ฮะ ขนมหลายๆเลยเฮือนน่ะบ่าวไปบ่ ฮะ เอาให้อ้ายเจ้าอยู่กับแม่กับพ่อเจ้าเจ้าก็มาอยู่นำน่ะบ่าวไปบ่
เมื่อน้องนำนะบ่าว
เออไปบ่น่ะบ่าวหากันได้น้องใหม่ใช่ไหมไปบ่ ฮะ
เพิ่นบอกนะแม่ขึ้นฮอดแม่ดอน
งอแม่
กินฮอดแม่ก็เที่ยวมายามเพิ่นไปเลย
เอ้ยสิอยู่นะแม่
เอออ้ายสิอยู่นำแม่
อยู่น้ำยาอยู่น้ำแม่
เออ โดยพี่น้องเอ้ยกินที่กินอันนี้แล้วบ่แรงกะติเอ้ยติ
แม่น
โดยต้มบ่หรือสิแกงอันนี้
ต้ม
ต้ม
สิต้มกินพี่น้องเอ้ย อ้ายจอยเด้อเนาะกับเอื้อยหยังก่อ
อุ่น
จอยกับอุ่นเอ้ยอุ่นเนาะ
แม่ นั่งลงลูกนั่งลง
อย่าดื้อเด้อ เข้าโรงเรียนมื้อใดเข้าโรงเรียนมื้ออื่นเข้าโรงเรียนบ่นี่นะ
มันนี้เราไม่ได้เฮามันนี้ค่ะ
โดยเด้อเว้านำผู้ใหญ่โดย
มันนี้ฆ่าแม่ ฆ่าแม่
บ่อื่น
อยู่น้ำย่าน้ำปู่
ฮะ
บ่ มันนี้จะคู่ไปลม
สาวคู่ไปโลม
อย่าคืออย่าครูไปโลม
สาวคู่ไปโลม
ไปร่วม
แม่น
<laughs> ไปประชุม
มื้ออื่นเลยคู่มามื้ออื่น
เพิ่นเว้าอยู่พี่ไปโลม
มื้ออื่นคู่มา
เออเจ้า
มื้อลงเรียน
บืนลงเฮน
โดยนะแม่
โดย
<laughs> เนี่ยกูบ่ได้สอนว่าจะลงเฮียนน่ะ บ่ได้โดยบ่ได้สอนว่าให้โดยว่าซะ
เจ้าอ่อน
นี่เจ้าคือบ่โดยซะ
นี่กระหนอง
เจ้ากับอ้ายเจ้าไผเฮียนเก่งกว่ากัน
ข้อย
ข้อย
อ้ายนี่
1 บวก 1เท่าไหร่1 บวก 1เท่าไหร่
เห็นบ่
สอง เป็น สอง
เป็น2 2 บวก 2เท่าไหร่
เท่าไรเป็น
อย่าพาบอกอ้ายอย่าพาบอก2 บวก 2เท่าไหร่
เป็นเท่าไร2 บวก 2ตอบเพิ่นไหม
หมูตกไหม
อาจจะว่าเจ้าเฮียนเก่ง
อายดิเจ้า
2 บวก 2เท่าไหร่ครับ2กับ2บวกกัน โอ้
แน่
ย
มีเก่งแล้วนะ
แล้ว1 บวก 1นี่จักอยู่ติ1 บวก 1นี่เป็น2บ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องไอ้หมองอยู่หมองพักเพิ่นเนาะ
ย่าแม่
แม่
แต่ว่าห้องน้ำห้องใน
เอาเอ้ยมาอ้ายชอบโลกนกเจ้า
พื้น ไฟใช้มีเบิดเนาะมีครบต่อมาแต่ที่นี่บ่นี่ ไฟจะต่อมาแต่ไส
โตเดียวเอง
มาอยู่ไส
โตนั่นไม่เท่าโตเดียวนั่นไม่เท่า
อ๋ออยู่นี่บ่
แม่น
คือมีสายมาแต่พี่พร้อมใช่เนาะ
สายโตเขาเนอะน้องสาว
อ๋อต่อไปให้เพิ่น
แม่น
พี่น้องเอ้ย แต่ว่าห้านค้าห้านขายก็หลายอยู่ที่เราผ่านมากี้นี่เนาะอยู่ในเพิ่นเนาะ
แม่นละอยู่
รถมอไซค์นี่รถไผจะเฮาบ่รถน้องแต่บ่แม่นบ่
รถพ่อเฒ่า
ลูกเท่า
รถพ่อเฒ่าซั่นบ่ ไปสามมีแต่ว่าบอลี่สิขอจบคลิปก่อนมีแต่ว่าอ่ะเอาให้โอ๊ยตาย
<laughs>
<laughs> หัวชนคือพี่น้องเอ้ย ไว้ให้ซื้อปิ้งไก่กินมื้อแลงเด้อ
โดยขอบ
ซื้อปิ้งไก่มากินโดย
ใจ
พี่น้องเอ้ย ฮะ <laughs> มาขอไม้ในบัดนี้ ไปสบายดีพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อโดยสบายดีสบายดีครับ
สบายดี สบายดีนะบ่าวไหม
สบายดี
สบายดี
โอ้ยตายตายตาย บ่
สบายดี
สบายดี บ่ตื่นซ้ำน้องอันนี้เพิ่นก็ได้เนาะ นอนหลับลึกอีหลีอันนี้พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปก่อน
เรียกว่ามาอายนะแม่นกเจ้า
อันนี้สวนมัน สวนมันแล้วอันนี้ตัวนี้พี่น้องเอ้ย อันปลากล้วยนี่ก็แม่นบ่ เดินแล้วกว้างเติบอยู่พี่น้องเอ้ย แต่เฮือนเราก็สิประมาณนี้แหละเนาะ เฮือนแม่ใหม่น้องแตพี่น้องเอ้ย หรือว่าบ่าวลีมาเยี่ยมเป็นเทื่อแรก มาคนเดียวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไป สำหรับคลิปนี้บ่าวลีเองขอโตลาพี่ลาน้องไปก่อน ให้อยู่ดีมีแฮง เจริญในศีลในธรรมเบิดสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ โดย